สวัสดีพ่อพ่อแม่ด้วยครับสวัสดี เอฟ ซี นะนะทุกท่านทุกคนนะครับผมที่อยู่กับช่อง โจซ้ายเลยนะครับผมที่ติดตาม คลิปนี้กันด้วยนะครับผม นี่นะครับผม ใส่แล้วนะครับผมอีกหนึ่งกำหลงนะครับผม เอฟ ซี นะนะทุกท่านทุกคนครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่ด้วยครับ เอฟ ซี นะนะทุกท่านทุกคนนะครับผมที่มาติดตาม คลิปนี้ช่องโจซ้ายหรือเดบานนะครับผม พ่อพ่อแม่ด้วยครับคุณคุณนะล่างทุกท่านคนนะครับผม อยู่กับช่องโจซ้ายเลยนะครับผมที่ติดตามคลิปนี้กันเลยนะครับ นี่นะครับผม เอฟ ซี นะล่างทุกท่านครับได้ผักกวดอีกแล้วนะครับอีกหนึ่งกรัมนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่ด้วยขอบคุณ เอฟ ซี นะล่างทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้คนเฒ่าเงียบ หายเลยครับผม เงียบสมอเลยนะครับ เอฟ ซี คุณเอมมินนะนะทุกท่านครับผมขอบคุณ คุณนะนะทุกท่านนะครับที่อยู่ข้าง โจซ้ายเลยนะครับที่ติดตาม คลิปนี้กันด้วยนะครับเพื่อมาติดตาม นี้กันด้วยนะครับผมนี่นะครับผมเก็บผักกูด มาอีกแล้วนะครับผม คุณพ่อพ่อแม่ด้วยขอบคุณ เอฟ ซี นะนะที่มีครับผม ติดตามคลิปนี้ซันโจซ้ายหรือบันนะครับผม คุณเอมินานะทุกท่านครับเชิญ ติดตามคลิปช่องโจ้ซาลีวันนะครับขอบคุณ ขอบคุณแม่ด้วยครับขอบคุณ เอมินานะ ที่อยู่คนโจ้ซาลีนะครับที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผมช่วย กดไลค์กดติดตามกันนะครับผม คุณเอมินานะทุกท่านนะครับที่ ช่องโจ้ซาลีนะครับที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันนะครับคนที่ติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่ด้วยครับคุณ เอมินานะ ทุกท่านทุกคนนะครับผมที่มาอยู่ช่อง โจซาลีนะครับติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม คุณเอมินานะทุกท่านครับผมที่มาอยู่ช่อง โจซาลีนะครับ นี่นะครับอะไรอีกแล้วนะครับผม อีกหนึ่งกรัมกันนะครับผม เอฟ ซี น่ารักทุกท่านครับผมขอบคุณ พ่อแม่ด้วยขอบคุณ มิน่ารักทุกท่านนะครับที่มาอยู่กับช่อง โจสายลุยนะครับผมที่ติดตามคลิปนี้กันด้วยครับผม นี่นะครับ เอฟ ซี คอนเทนต์ เก็บผักกลูกันนะครับผม ดี เอฟ ซี น่ารักทุกท่านนะครับผมขอบคุณ พ่อแม่ด้วยครับที่อยู่สังเจ้าซ้ายเลยนะครับผม อยู่สิเลย ฮู้ ฮู้ เนี่ยครับหนึ่ง หนึ่งกับแล้วนะครับผม ดีพ่อแม่เลยครับสวัสดี เอฟ ซี นี่เลย อ้าว โอ้มาแล้วบ่ ไปตามมา นี่ครับ จบสายเลยนะครับสวัสดีพ่อพ่อแม่นะครับสวัสดี ทุกคนขอบคุณที่มาอยู่ช่องโจ้ สายเลยนะครับที่ติดตามคลิปนี้กันนะครับ ช่วยกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับวันนี้เราไปดูคลิป ย้อนหลังให้ด้วยนะครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่ด้วยครับคุณ คุณนะนะ ทุกคนนะครับผมที่อยู่ช่องโจ้สายเลยนะครับที่ติดตามคลิปนี้กันนะครับ เก็บผักปลูกกันนะครับผม ถ้าอยู่สิเลย เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะปล่อยยายนะครับผมปล่อยยายเดินกลับเนาะ คนนี้ไม่น่ารักทุกท่านนะครับผมขอบคุณ สินลาทุกท่านทุกคนนะครับที่อยู่ซันโจ สวัสดีครับที่มากดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปให้ด้วยนะครับ นี่นะครับผม เอฟ ซี ในร้านทุกท่านครับผม อยู่ซันโจสวัสดีครับที่ติดตาม คลิปนี้กันได้ครับผมช่วยกดไลค์ ไลค์กดกระดิ่งกันได้ครับผมจะส่ง โจซาลุยนะครับผม จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ แล้วกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งให้ครับผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ